สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ sukieman ครับ เราอยู่ในเกม Ragnarok M Classic นั่นเองครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการนะครับแนะนำนะครับแล้วก็อธิบายเรื่อง rune นะครับของ Assassin Guillotine Torch ทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามีการอัปเดตยังไงบ้าง ตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับจนถึงตอนนี้นะครับว่าอัปเดตยังไงบ้างนะครับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกม ราคาถูกสะดวก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใช้บริการแล้วนะครับ อย่าลืมกดใช้โค้ดด้วยนะครับ SKM หนึ่ง เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง sukieman นะครับ ฝากด้วยนะครับ Pay to Win Top Up ครับ LDCloud บริการคลาวด์ที่ลื่นที่สุดมาพร้อมระบบ Android เล่นเกมบนคลาวด์โดยไม่ต้องโหลดเกมลงมือถือ สามารถเปิดฟาร์มได้หลายจอด้วยนะครับ ไม่เปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต ไม่ต้องเปิดมือถือทิ้งไว้ เปิดเกมฟาร์มเนี่ยได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เครือข่ายของ LDCloud ครับเสถียรแน่นอนครับ แล้วก็ ping น้อยมากๆเลยครับ ประสบการณ์การเล่นเกมที่ราบรื่นเนี่ยอยู่ที่นี่เลยครับ โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ต้องลองเลยนะครับ LDCloud ครับ โอเคครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาเล่นใหม่ หรือว่าคนที่เล่นมานานแล้วนะครับ ยังไม่รู้ว่าเออตัวของ Assassin เนี่ย GX เนี่ยมันสามารถอัพ rune ได้ไปทางไหนได้บ้างนะครับเรียงลำดับความสำคัญยังไงนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอย่างแรกเลยนะครับ ก็เราจะอัปเดตตั้งแต่แรกสุดเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องของ rune นั่นเองนะครับ เรื่องของ rune เนี่ยของผมเนี่ยมันจะค่อนข้างครบเกือบหมดแล้วนะครับค่อนค่อนข้างครบเกือบหมดแล้วนะครับ ก็มันจะมีจุดเล็กจุดน้อยนะครับ แล้วก็เอ่อเรื่องของอ่า build พี วี พี นะครับก็จะพูดทั้งหมดเลยนะครับโอเคนะครับอย่างแรกที่เราต้องอัพอย่างแรกเลยนะครับ แน่นอนว่ามันหนีไม่พ้น สอง ตัวเดิมนะครับ ก็จะเป็นเจาะเกราะพิษนั่นเองนะครับสองอันนี้นะครับก็บอกก่อนเลยนะครับ ตัวของ rune นะครับที่จะอัพตรงนี้นะครับใช้ได้ทั้ง Master Skill หนึ่ง และ Master Skill สอง นะครับ Master Skill สอง เนี่ยเพื่อนๆอาจจะอัพแปลกนิดนึงนะครับจะอาจจะเปลี่ยนไปอัพตัวของที่มันอ่าไม่ได้ใช้หลบแล้ว แล้วมันจะออก Cross Impact อะไรพวกนี้เนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะพูดรวมๆไปแล้วกันเนาะโอเคนะครับ ก็ทีนี้ หลังจากที่เราอัพ rune สองจุดตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไอตัวของ rune เนี่ยระบบมันก็คือเราจะอัพตรงได้เลยเนาะเราไม่ต้องเลี้ยวแล้วนะครับ ก็อัพตรงมาเลยนะครับไอจุดแดงๆทั้งหลายนะครับ เพื่อนๆยังไม่สนใจนะครับ แค่มองนะครับว่าตัวนี้มันจุดตรงนี้ตรงไหน แล้วเราก็อันไหนประหยัดที่สุดอะไรที่มันผ่าน เอ ที เค เราไหลมาทางนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นของเซต พี วี อี นะเออ พี วี อี นะครับ ก็หลายหลายสองอันนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ มันจะเป็น Poison Cast ที่เป็นตัวนี้นะครับ Poison Cast รุนแรงนะครับ ก็คือปลาปลาขวดนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ยังใช้คล้ายเหมือนเดิมเนาะปาขวดนะครับ หลังจาก Poison Cast เสร็จนะครับ ก็วนมานะครับ ลงมาตรงนี้ นี่นี่นี่นะครับ เอาฟรีเอา Attack ให้เรียบร้อยนะครับ เอามา skill ตัวของ Poison Cast ที่เอาไว้ปาขวดนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัว Poison Cast หลังจากนั้นก็ขยับมาตรงนี้นี่ฮะขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ด้านบนนะครับ ก็มาอัพอีก สอง จุดนะครับ ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้อ่ะอันนี้ก่อน สอง จุดนะครับ นี่หนึ่ง สอง สามเลยสามจุดเลย ตรงนี้ สาม จุดเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายอีก สาม จุดเหมือนกันครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็จะครบพอดีนะครับ อันนี้ก็คือ Poison Cast ยังไงก็ต้องอัพนะครับ ยังไงก็ต้องอัพนะครับ เป็นภาคบังคับนะครับ Poison Cast ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้น นะครับ เราจะเรียงลำดับอะไรต่อนะครับ ก็แน่นอนครับ ถ้าเล่นสาย stun เล่น พี วี พี Critical นะครับ ก็ไปเรื่องของอันนี้ครับ พวก stun รุนแรงนะครับ ขั้น V นะครับ พวกนี้นะครับ อ่า stun นี่ rune พวกนี้นะฮะคือ stun นะฮะ อันนี้คือตรงกลางใช่ไหมเลี้ยวทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็น stun นะครับ stun stun อัพให้หมดเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครเล่นสาย cri สาย พี วี พี แบบสเกลเล็กๆนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะมากๆนะครับ อัพให้หมดเลยนะครับ นี่ดูลอกไปตามนี้ก็ได้นะครับ ลอกไปตามนี้ก็ได้เนาะ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราอัพตัวของ Poison Cast เรียบร้อยนะครับ stun เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีตัวของอ่า crit damage ใช่ไหม crit damage นะครับ ก็หลังจากที่ตัวของสกิล Poison Cast อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ เราก็ลงมาตรงนี้นะครับ ลงมา มันจะมี crit damage สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ก็อัพให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ที่เหลือนะครับ มันจะเป็นเรื่องของ crit damage รอบๆแล้วนะครับ มันก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็ให้เราวิ่งตั้งแต่ไอตัวของ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะทางขวานะครับ เก็บ cri ตามทางนะฮะที่เป็น ศูนย์จุดเก้า ให้หมดเลยนะครับ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดหก อะไรพวกเนี้ยเก็บให้หมดนะครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ crit damage นะครับเหมือนเดิม ข้างล่างก็จะมีอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะครับ crit damage เหมือนเดิมนะครับ นี่เนาะแล้วก็จะมีด้านบนอีกนะครับ ด้านบนก็จะมี crit damage นะครับ อ่าดีเนี่ยนี่อ่านี่นะครับนี่นะนี่ มันจะมี crit damage ตรงของ Poison Cast อีกนะเห็นไหม สี่เปอร์เซ็นต์ นะสองจุดนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายอีกก็มีอีกนะครับนี่อีก สองเปอร์เซ็นต์ เก็บให้หมดนะครับนี่สี่นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ละรวมๆนะเออก็ มันจะอยู่แถวๆนี้ทั้งหมดเลยนะครับต้องของ crit damage นะครับ ก็หาดูนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอัพอะไรต่อนะครับ crit damage เสร็จแล้วนะครับ ก็มีของอ่าตัวของ อี ดี พี นะครับ ก็คือถ้าเราเริ่มจากจุดกลางนะครับ ก็จะวิ่งทางซ้ายนะครับ วิ่งทางซ้ายลงมานะครับ ทางช้าอ่าทางซ้ายนะครับเฉียงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทางนี้ นี่เลาะมาเรื่อยๆนะครับเลาะเอาแค่ damage เนาะ เอ ที เค นะครับ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ครับ นี่ อี ดี พี หนึ่งขวดนะครับ rune อี ดี พี เนาะ แล้วก็เอา เอ ที เค ไปด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่าน เอ ที เค มาเลยนะครับ Refine Tag ตรงนี้มาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี rune อีกนะ ก็คือของ อี ดี พี อีกตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นสองแล้ว นะครับ แล้วก็เอา เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาด้วยนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลงมาซ้ายครับ ยิงซ้ายเฉียงซ้ายนะครับ ก็จะมีสองจุดตรงนี้นะครับ สองจุดนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ ทางขวาอีกหนึ่งจุดนะฮะ ก็ยิงขวามาแบบนี้นะครับ เอาให้ครบเป็นห้าจุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมี crit damage อีก สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรียบร้อยอย่าให้เหลือนะครับ ต่อไปนะครับก็ระหว่างทางใช่ไหมมันจะมีตัวของ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ ห้า จุดนะครับ ก็คือ ถ้าเทียบของผมเนี่ยของผมมันจะมี เอ ที เค อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เอ ที เค นะครับ จุดนี้ที่เราผ่านมาใช่ไหมก็คือตัวของนี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ แล้วก็ สี่ นะครับ ตรงนี้ อืมแล้วก็ห้านะครับห้าไปทางขวาบนนะครับ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งเนาะเอ่อที่มันแยกๆกับชาวบ้านเขาเลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ตรงกลางๆบนหน่อยนะ ถ้าดูจาก map นะครับ อยู่ตรงกลางบนนะครับใต้ตัวของ Poison Cast เลยนะครับ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ครบพอดี ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค นะ ก็หลังจากนั้นนะครับเราอัพอะไรต่อดีนะครับ พวกเฟืองเนี่ยมันน่าจะเหลือกันเยอะแหละนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีเรื่องของความถึกขึ้นมานะครับ ก็คือพวก Magic Reduction นั่นเองนะครับ Magic Reduction พวกนี้นะครับ ก็ถ้าใครอัพเนี่ยก็จะอยู่ตามจุดพวกทางซ้ายมือนะครับ มันจะมีพวก Magic Reduction นะครับ แต่ว่าใช้เฟืองเยอะเหมือนกันนะครับ ยี่สิบ อันเลยนะครับ ก็เนี่ยยังอัพไม่หมดเหมือนกันแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็อัพให้หมดเลยนะครับ มันจะอยู่ละแวกข้างซ้ายมือนะครับเนี่ยเจอหน้าก็อัพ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 ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ นะครับตัวของ Gata Mastery เนี่ยอัพได้นะครับ Gata Mastery อัพได้ อ่าด้านบนนะครับมันจะมีระหว่างทางพวก Poison Attack อะไรเงี้ยอัพได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเลือก Poison Attack กับ Gata Mastery อัพ Poison Attack ก่อนนะครับ ก็ Poison Attack นะครับ ถ้าเราจะดูก็คือตัวนี้นะครับ มันจะมีจุดตรงนี้นะครับนี่ Poison Attack นะครับหนึ่งจุด นะครับ ดึงขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาอันนี้อีกหนึ่งจุดเป็นสองนะครับ สามคือตัวนี้นะครับสามนะครับ ก็ผมจะเก็บ cri ให้หมดเลยเห็นปะจะเก็บ cri ไม่เหลือเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องผ่านตัวเด็กมาเนาะตัวนี้นะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายอยู่ใกล้นะครับ ตัวของ จุดศูนย์กลางนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ Poison Attack ทั้งหมดเลยนะครับห้าจุด เก็บให้ครบนะครับ แล้วทีนี้ Gata Mastery อ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ สาม จุดใช่ไหมก็ถ้าผ่านได้นะครับก็อัพเลยนะครับ ก็อัพไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากได้ความถึกเพิ่มนะครับ หลังจาก Magic Reduction แล้วนะครับ ตัวแอดเนี่ยมันต้องการฟรีแล้วก็ตัวของ Magic Reduction เยอะๆนะครับ ก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยมันยืนนานขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ มาอัพตัวของด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับตัวของ อี ดี พี นะครับใกล้ๆ อี ดี พี เนี่ยมันจะมี rune ที่ชื่อว่า เอส พี เปอร์เซ็นต์อยู่นั่นเองนะครับเนี่ยมันจะมี rune พวกนี้นะครับ ก็ใช้เฟืองเหมือนกันอัพนะครับอัพไปเลยนะครับ พวกอัพเฟืองนี่ตัวนี้นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ด้านล่างสุดนะครับก็จะมีตัวของ เอส พี อีก สองเปอร์เซ็นต์นี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยพวกเนี้ยก็อัพให้หมดเลยนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของเลือดนั่นเองนะครับเนี่ยอีก สองเปอร์เซ็นต์นะครับก็ดึงมาจากทางด้านขวาก็ได้นะครับ แล้วทีนี้นะครับถ้าเหลืออีกเหมือนผม ค่อนข้างเหลือนะครับ ก็มาอัพตัวของ Strength นะครับ Strength นี้นะครับ Strength นะครับก็อัพหนึ่งนะครับตัวนี้นี่มันจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า จุดมั้ง Strength นะครับตัวนี้นะครับ นี่ด้านขวาล่างสุดเลยนะครับ จะมีอยู่แถวนี้นะครับ นี่นะครับหนึ่งนะสองสามนะครับตัวนี้ก็จะมีอีก แล้วก็ตัวของ Strength อันนี้อย่างหนึ่ง นะครับ สี่นะครับประมาณนั้นโดยประมาณเนาะก็ นี่อย่างหนึ่งข้อห้าละนะครับครบพอดีห้าจุดนะครับ ลากยาวเลยให้ครบได้ยิ่งดีนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ดูที่ rune แล้วก็ตัวแต้มของเพื่อนๆด้วยว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับก็ลองเฉลี่ยดูนะครับ แล้วก็ถ้ามันยังเหลืออีกนะครับแต้มยังเหลืออีกอัพอะไรดีนะครับก็ไล่อัพ เอ ที เค ทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นจุดแดงๆเล็กๆพวกนี้ให้หมดเลยนะครับที่อยู่แบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะครับอัพให้หมดเลยนะครับ รวมถึงนะครับใครอยากถึกขึ้นใครอยากยืนนานบอสขึ้นมากขึ้นนะครับก็อัพเรื่องของ M Def นั่นเองนะครับ M Def พวกนี้นะครับตามจุดเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับหกร้อย พันหนึ่งนะครับได้ M Def บวกหนึ่งเนี่ยก็คุ้มนะครับ เออคุ้มนะอย่างเงี้ยคุ้มนะครับเห็นไหม อัพเลยนะครับคุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็ทีนี้นะครับหลัง M Def หมดอัพอะไรต่อนะครับแน่นอนว่าจะต้องไปอัพเลือดนั่นแหละครับเลือดหลายๆจุดที่เราแบบพลาดมาไม่ได้กดมาตั้งแต่แรกก็อัพให้หมดเรียบร้อยนะครับ เออมันแรกๆอ่ะมันจะถูกมากๆนะครับเนี่ย rune แรกๆเนี่ยร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเลือดเราก็จะได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เท่ากับว่ามันจะอัพทั้งหมดแทบหมดกระดานนั่นแหละนะครับแต่ว่าเราจะต้องเรียงลำดับความสำคัญของการอัพให้ถูกนั่นเองครับลองสรุปคร่าวๆนะครับอันหนึ่งก็คือตัวของ Poison ที่เป็นเจาะเกาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกาะนั่นเองนะครับ Master หนึ่งเล่นได้ Master สองเล่นได้นะครับแล้วก็ตัวของต่อไปเป็น Poison Cast ครับ Poison Cast เนี่ยเป็น skill ที่เอาไว้ปาขวด Master หนึ่งใช้ Master สองก็ใช้นะครับ Master สองเนี่ยจะแรงขึ้นด้วยนะครับจำเป็นต้องอัพอย่างยิ่งเลยนะครับอันที่สามครับจะเป็นเรื่องของจุด rune นะครับที่เป็น Poison Attack Cast นะครับตัวของ พวกนี้นะครับทำให้ Poison Cast รุนแรงได้แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ยังจำเป็นที่จะต้องอัพอยู่ดีนะครับให้ครบ ห้าจุดหกจุดเจ็ด จุดนะครับ เออมันมีประมาณ เจ็ด จุดนะครับก็อัพให้ครบนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็น Crit Damage นั่นเองนะครับ Crit Damage ก็ เอ่อตอนนี้ของผมมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น่าจะหมดกระดานแล้วน่าจะหมดกระดานแล้วนะครับก็ลองดูนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันจะแอบตามเนี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าส่วนมากจะอยู่ด้านบนนะครับด้านบนนะครับก็จะเยอะมากๆลองดูตรงนี้ได้นะครับ อ่าแล้วต่อไปนะครับจากจุดศูนย์กลางนะครับไปอัพ stun ใครเล่นสาย stun นะครับคาบูโตเล่นโลตาดาวอะไรก็อัพไปได้นะครับตัวนี้ก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับเวลาโซก็จะแรงขึ้นนะครับถ้าติด stun นั่นเองนะครับ แล้วก็อันต่อไปครับก็เป็น อี ดี พี นะครับ อี ดี พี อยู่ข้างล่างซ้าย ห้า จุดอัพให้หมดนะครับหลังจากนั้นนะครับเลือกนะครับ Gata Mastery กับ Poison Attack นะครับถ้าเลือกเลือกเป็น Poison Attack นะครับก็ กดได้เลยนะครับมีจะมี ห้า จุดตามนี้นะครับ นี่ ห้า จุดตามนี้ระหว่าง Gata Mastery กับ Poison Attack เลือก Poison Attack นะ ห้า จุดนะครับให้ครบนะครับแล้วก็ อันต่อไปครับเป็น Gata Mastery ก็จะอยู่แค่ สาม จุดตรงนี้นะครับก็คือมันทางผ่านใกล้ๆกันหมดก็อัพให้หมดนะครับถ้า แต้มเฟืองมันเหลือแล้วหลังจากนั้นล่ะต้องการความถึกนะครับอัพ Magic Reduction Magic Reduction ที่อยู่ทางซ้าย นะครับพวกนี้จะเยอะมากๆนะครับเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ละแถวๆนี้นะครับ อัพไปเลยนะครับแต่ว่ามันจะใช้เฟืองเยอะนิดนึงนะเออตัวของเรื่องของ M Def เนาะแล้วก็หลังจากนั้นล่ะอัพอะไรต่อนะครับก็เลือดนั่นเองนะครับเลือด Rune ที่เป็นเลือดนะครับเออ rune ที่เป็นเลือดนะครับ อ๋อลืมพูดไปนะครับก็คือตัวของ เอ ที เค ด้วยนะครับ เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ สอง จุดนะครับแล้วก็นี่หนึ่งเป็นสามนะครับแล้วก็ตัวของด้านบนที่เราออกมานะครับตรงนี้เป็นสี่นะครับแล้วก็ด้านซ้ายบนบนนะครับ ข้างล่าง rune นะครับ Poison Cat นะครับอีกอันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อัพไปด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครบ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราละอัพ เอ็ม เดฟ เรียบร้อยทุกอย่างครบนะครับมันจะเหลือละ เราไม่รู้จะลงอะไรดีนะครับก็มาลง Strength นะครับ Strength ที่เป็นหน่วยนะครับเป็น rune เป็นหน่วยนะฮะก็มีอยู่ ห้า จุดนะครับโดยประมาณนะฮะหนึ่งจุดตรงนี้นะครับแล้วก็สอง สามนะฮะ แล้วก็ด้านบนนะฮะสี่แล้วก็นี่ขวาสุดเลยเป็นห้านะครับห้าจุดเลยครบ จบนะครับเป็น Strength นะครับหลังจากนั้นนะครับเฟืองเหลืออัพอะไรต่อดีนะครับถ้าใครเล่นมาสองนะครับแล้วเผื่อไปเลยแล้วกันนะครับเฟืองมันเหลือเนี่ยอัพอะไรดีนะครับก็คือตัวนี้นะครับ Weapon Blocking ครับ Counter Slash Weapon Blocking เนี่ยก็คือมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือถ้าเราโดน Weapon Blocking ติดนะฮะมันมีโอกาสที่จะ auto ด้วย Cross Impact นั่นเองนะครับซึ่ง Cross Impact นะครับเราเล่นใน Master สอง อยู่แล้วนะครับเราเล่นเจาะเกราะของ Master สอง อยู่แล้วชิลมากนะครับมันแรงอยู่แล้วเนาะแล้วมันก็มี rune นะฮะที่ชื่อว่าตัวของนี่ครับ Sonic Bow Armor Piercing นะฮะก็คือตัวของเจาะเกราะของ Cross Impact นั่นเองนะครับก็เวลาเรา Cross Impact ตัวนี้มันก็ช่วยเจาะเกราะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับเวลาเราเล่นมาสองอิงจาก Sonic Bow อิงจาก Cross Impact ไป Divine Impact ตัวนี้มันก็จะช่วยนั่นเองนะครับทำให้ damage มันแรงขึ้นนะครับเจาะเกราะมันก็เยอะขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้อัพไปด้วยนะครับถ้าเฟืองมันเหลือนะครับจะได้ไม่ต้องสลับเฟืองสลับ rune Master หนึ่ง Master สองอัพให้วุ่นวายนะครับก็อัพมันให้หมดไปเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นพูดถึง พี วี พี นิดนึงนะครับ พี วี พี อัพอะไรบ้างนะครับก็ทุกอย่างอ่ะมันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจาก เอ ที เค เป็น Refine เอ ที เค นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าใครได้มัดหนึ่งนะครับก็ยังอัพ crit damage เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม crit damage crit ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดหก เป็นหน่วย เอ ที เค พวกนี้อัพให้หมด นะครับแต่ว่า นะครับถ้าใครเล่นมาสองนะครับให้มาอัพตัวนี้ได้นะครับมาหนึ่งก็อัพได้นะมาหนึ่งก็อัพได้นะครับคือตัวของเอ่อ Poison Burst ตัวนี้นะครับอ่าถ้าเป็นผมผมจะอัพนะครับคือตัวเวลามันติดพิษใหม่นะฮะเวลาคนที่โดนนะครับมันจะ receive healing เนี่ยน้อยลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมันจะ heal เลือดไม่ได้นั่นเองนะครับตัวนี้แต่ว่า เฟืองที่ใช้มันค่อนข้างเยอะนะครับในแต่ละเฟืองเนี่ย สามสิบ ต่อจุดนะครับอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าใครเฟืองเหลือสาย พี วี พี อัพไปเลยนะครับคุ้ม ก็อ่า rune พวกนี้นะครับก็คือพวกขนาดเต็มไซส์นั่นเองเอาไว้เล่น พี วี พี ได้นะครับแล้วก็อัพค่า Resistance Crit Resistance ใน rune ทั้งหมดให้หมดนะครับให้ครบนะครับไอ้พวกเนี้ยมันยังมีเนี่ยที่ผมไม่ได้กดละอ่าไม่ได้กดอัพไปเพราะว่าไม่ได้เล่น พี วี พี นะถ้าใครเล่น พี วี พี ก็อัพ Crit Resistance ไปด้วยนั่นเองนะครับฟรี Crit Resistance อัพให้หมดนะครับ Weapon Blocking พวกเนี้ยอัพให้หมดเลยเพราะว่าเล่นมาสอง Cross Impact ออก auto นะครับ Weapon Blocking นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคครับก็น่าจะหมดแล้วนะครับทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็เรื่องของ rune ทั้งหมดเลยตั้งแต่ตัวของ cri นะครับแล้วก็มาหนึ่งมาสองนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถ้าใครที่เล่นมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยตัวของอ่าเฟือง rune เนี่ยมันน่าจะค่อนข้างเยอะมากๆนะครับก็ถ้าจะอัพแบบเนี้ยอัพได้นะครับแต่ว่าถ้าเหลือค่อยมาอัพนะครับแต่ถ้าไม่เหลือก็ทำอีก preset หนึ่งเป็น preset พี วี พี ไปด้วยเป็นอ่ามัดหนึ่งมัดสองอะไรก็แยกกันไปนะครับแต่ว่ารวมๆเนี่ยมันจะประมาณนี้นั่นเองนะครับใครเล่น พี วี พี นะครับ E Fire Attack นะครับอัพไปเลยคุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็ใครเล่น พี วี ตีบอสนะครับลง dungeon อัพ เอ ที เค ที่เป็นจุดให้เยอะที่สุดนะครับ เออประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเฟือง rune นะครับของ Assassin นะฮะทั้งหมดเลยตั้งแต่มาร์ทหนึ่งและมาร์ทสองนะครับก็พูดคร่าวๆรวมๆให้หมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นมาร์ทสองอีกทีนึงเดี๋ยวมาบิวอีกทีนึงว่ามันจะเป็นหน้าตายังไงนะฮะก็รอ Master สองเข้าก่อนละกันนะครับ คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกด Like ฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ